มึงเอาตังกูไปสแกนจ่ายอะไรตั้ง180 บาททำไมมึงไม่ซื้อผักซื้อย่างซื้อเผือกซื้อมันวะ
เพื่อนฉันมาเที่ยวหาทั้งทีเนี่ยซื้อแค่นี้มันจะเป็นอะไรไปเขาก็ไม่ได้มาขอกินฟรีๆนะ
แล้วทำไมเขาต้องซื้อของมาฝากมึงด้วยวะ
วันนี้วันเกิดฉันวันเกิดเขาซื้อดอกกุหลาบพี่ซื้อแฟบให้ฉันเนี่ยนะ
เอาไปทำไมดอกกุหลาบไร้สาระ
นี่แหละชีวิตคู่ พอมีปัญหาเรื่องเงินมาเกี่ยว เคยรักกันแค่ไหน สุดท้ายความหวานมันก็จืดจาง
เห็นไหมอินดี้เนี่ยต้องดูพี่ไอเป็นตัวอย่างนะพี่ไอเนี่ยเขาตั้งใจเรียนมากไม่ได้ตั้งใจแค่กินนะ <laughs> กินเก่งจริง
นั่นแหละ จริง
กินล็อบสเตอร์อะไรไม่รู้ อุ๊ย
เฮ้ย
โอ้ย หน้าจอแตกเลยอะ
ขอโทษค่ะแม่
ไม่เป็นไรหรอกลูกเดี๋ยวพ่อค่อยซื้อให้แม่ใหม่เนาะ
ขอบคุณนะคุณ ไม่เป็นไรนะคะลูกไม่เป็นไรเนาะ
โอ้โห ย่าไอ ทำไมแกซุ่มซ่ามขนาดนี้ฮะ เงินทองมันหายากแค่ไหนแกรู้บ้างไหม ฮะ ทำไมไม่รู้จักระวังโง่จริงๆเลย
นี่ ทำไมต้องด่าลูกขนาดนี้ด้วยเนี่ย
ก็ดูสิ จานมันแตก พอแตกแล้วก็ต้องซื้อใหม่ แล้วพี่ก็จะมาด่าฉันว่าฉันไม่รู้จักประหยัดทุกวันนี้ฉันใช้เงินไม่รู้จะประหยัดยังไงแล้วบ้านเรามันจนไง
กูพูดกับมึงดีๆเนี่ย มึงมาขึ้นเสียงใส่กูทำไมวะ
ทำไม ก็กูเบื่อกูเหนื่อยที่ต้องมาลำบากแบบเนี้ย มึงคิดว่ามึงด่าเป็นคนเดียวหรือไงฮะ
เออถ้าอยู่กับกูแล้วมันลำบากเนี่ยมึงมาแต่งงานกับกูทำไมวะ
กูจะรู้ไหมว่ากูแต่งงานกับมึงเนี่ยชีวิตกูจะลำบากขนาดนี้ทุย ไอ้กระจอกเอ้ย มึงเนี่ยหาเงินเดือนเดือนหนึ่งได้แค่ไม่ถึงหมื่น
ถ้ากูกระจอกนะและถ้ามึงเก่งนะ มึงออกไปทำงานหาเงินแล้วก็เลี้ยงกูกับลูกดิ
มึงพูดได้นะฮะไอ้หน้าตัวเมียมึงเป็นผู้ชายมึงก็ต้องหาเลี้ยงพวกกูสิ
แล้วไงวะ
พ่อคะแม่คะ อย่าทะเลาะกันเลยค่ะ นี่ค่ะ เงินเก็บของหนูทั้งหมด แม่เอาไปซื้อจานใบใหม่นะคะ หนูขอโทษ หนูไม่ได้ตั้งใจ
เดินเร็วๆหน่อยดิ
นี่พี่คิว เอ้ว่าเรียกรถเถอะพี่ เนี่ยไกลก็ไกลร้อนก็ร้อน
ไม่เอาเบืองตัง เดินไปนี่แหละ อีกโลเดียวก็ถึงละป้ายรถเมล์อ่ะ ไอ้มันนี่มาพ่ออุ้มมา ไปเดิน ท้อง มึงท้องได้ไงวะ กูใส่ถุงทุกครั้งอ่ะ มึงไปแอบท้องกับใครปะเนี่ย
มึงนี่พูดโง่ๆอีกแล้วนะ ก็เป็นเพราะมึงนั่นแหละ มึงใช้แต่ถุงยางแจกฟรีแจกฟรี ถุงยางหมดอายุมึงก็ยังเอามาใช้อยู่
มึงหุบปากไปเลย ถุงแบบไหนมันก็ใช้ได้เหมือนกันแหละ มึงแอบมีชู้ปะ
กูจะเอาเวลาที่ไหนไปมีชู้ฮะไอพี่คิว สมองมึงมีมึงก็คิดสิ วันวันหนึ่งเนี่ยกูทำงานบ้านงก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 ให้มึงเนี่ย
มึงรีบไปเอาออกเลยนะ กูเลี้ยงไม่ไหวหรอก คนเดียวกูก็จะตายห่าอยู่แล้ว หรือไม่มึงก็ไปกระโดดต้นไม้มันหลุดออกไปเลย หาแต่เรื่องหาแต่ราว
เฮ้ย เฮ้ย เอ๊ะ นี่แกปฏิเสธการไปญี่ปุ่นเหรอวะ เป็นถึงผู้จัดการเลยนะเว้ย แกไม่เสียดายโอกาสเหรอ
นี่ซิน ถ้าฉันไปนะ พี่คิวบอกเลิกฉันแน่ ฉันกับพี่คิวอะคบกันมาตั้งแต่ปีหนึ่งเลยนะเว้ย งานอะทำที่ไหนก็ได้ แต่ว่าแฟนฉันเนี่ยมีแค่คนเดียว ฉันรักพี่คิวมาก อยากแต่งงาน แล้วก็สร้างอนาคตกับเขา
เอ๊ะ แต่พี่คิวอ่ะเขาไม่มีอะไรสักอย่างเลยนะเว้ย ยังต้องให้แกเลี้ยงข้าวอยู่ไม่ใช่หรอ
นี่ซิน ขอบใจนะที่แกหวังดีกับฉันอะแต่แกไม่ต้องคิดแทนฉันหรอก ชีวิตฉันอะฉันเลือกเอง ไม่ว่าข้างหน้าจะเป็นยังไง ฉันรับได้ ทำงานของแกไปเถอะ